100,000 เหรียญ
เดี๋ยวก่อนฉันขอนับ
20 40 60
รู้ไหมฉันเร็วกว่า มานี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9
ทำไมนายนับแค่
คือฉันนับ10ในใจเนี่ยคือถึง9แล้วผ่านไป10เลยแล้วตอนนี้คือเราไม่ได้พูดออกมาแล้วไปที่1
90 ไปไหน
ข้าว่าพวกแม่งไม่เต็ม
ถึง 9มันจะเร็วกว่า
อ๋อรู้แล้วมีไอเดียแล้วที่ง่ายกว่านั้น
เอานายบอกมา
ฉันจะนับมัน
เอาเฮ้ยแล้วนายทำบ้าอะไรนั่น
ถ้าเราโปรยเงินอยู่ข้างบนมันงับง่ายกว่า
โอเคแผนตามนั้น
ได้แล้วได้แผนแล้ว1 2 3 4 5อ้าวชิบหายละขาดไป20 เหรียญ
นายครับผมนับเงินไม่ครบ
อ้าว